พี่บุญเกิด เดินไปไหนล่ะเดินเดินดักเด็กดักเด็กไปใส่ตูดไปเดี๋ยวเราไปตีแฝดเอาไปตีไอ้ ลีลา ใครไอ้ อะไรแล้ว ไอ้ สีดา อันนี้ใครเอาพี่ด้วงออกเร็ว
ดูน้องเขาดูน้อง
ดูน้อง พี่ด้วงดูน้องเหรอ
มองเห็นเหรอ
เห็น จ้าเอ มืดตื้อ จ้าเอ กระเพรามาแล้วครับ หมุนหมุนหมุนลูกหมุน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  กระเพรามาแล้วครับ <laughs> นมที่ผู้ใจบุญส่งมาให้ ครับน้องนอนในรังเนาะนอนในรังนม รังอาหารเปียก กระเพราไปหาหมอมาแล้วครับ ความดันตาปกตินะคะไม่มีไข้ แต่ว่า ต้องคอยระวังเรื่อง ดวงตาข้างขวานี่แหละค่ะ ก็ หมอก็ให้ยากลับมา มีการเปลี่ยนยา2ตัวรอบนี้ นายาพ่อมันแกะไม่ออกแกะทีดิ เป็นไงลูก เช็ดหน้าเช็ดตาทีนึงเหมือนจะได้มันติดไอ้นั้นไหมอ่ะมันติดเองไหมอันนั้น ออกไหม ชอบนอนในรังชอบเป็นเด็กกล่อง น่าจะมันออกอยากออกเย็นนะ
เดี๋ยวนะ
มันล็อกอ่ะ มันต้องบีบ ก็ ยาก้างปลา อันนี้ไม่เอาแล้วแหละป่ะ ยาก้างปลานี่คือต้องกินติดๆกันนะคะต้องกินติดต่อกัน แล้วก็ ยา ลดการติดเชื้อ อันนี้เป็นยาไอเกี่ยวกับการเสริมภูมินะคะ ก็วิตามินบำรุงเลือดเหมือนเดิม น้ำยาล้างตา ล้างเช็ดตา ไม่ใช่ล้างตา เช็ดตา ซึ่งหมอจะนัดอีกทีวันที่ 12 ตุลานี้นะคะ ก็อาทิตย์หนึ่งเนาะ เพราะว่าหมอจะต้องนัดถี่นิดนึงช่วงนี้ค่ะ ไงลูก ขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญทุกท่านที่เมตตาช่วยน้องกะเพรานะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกการ support ทุกกำลังใจที่ส่งต่อบ้านสิชลนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะ นอนและนอนและ เขาจะชอบนอนคนเดียว เขาจะไม่ชอบยุ่งกับใครกะเพราอ่ะ วันนี้ก็มีพัสดุถึงมาเป็นอะไร เป็นนมแพะ อุ้ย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 เป็นนมแพะส่งถึงมา ขอบพระคุณท่านผู้ใจบุญนะคะ